ต่อไปคือข้อที่สิบเอ็ดนะครับ หากเสียงสะท้อนจากกำแพงในเวลาหนึ่งวินาทีแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ห่างจากกำแพงเท่าใด ความเร็วเสียงในอากาศสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาที สิ่งที่ให้มานะครับก็คือ เอ่อ t นะครับ เวลา แล้วก็ให้ เอ่อความเร็วมานะครับก็คือ v นะครับ สิ่งเอ่อสิ่งที่ต้องหานะครับก็คือ s นะครับ หรือว่าระยะ t ก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็ v ก็คือสามร้อยสี่สิบนะครับ สิ่งที่ต้องหาก็คือ s สูตรนะครับ สูตรที่ต้องใช้ก็คือ s เท่ากับ v ส่วน t นะครับ แทนค่านะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนสูตรนะครับ สูตรนี้จะไม่ใช้นะครับ จะใช้เป็น เอ่อ s เท่ากับ v คูณ t นะครับ แทนสูตรนะครับ v ก็คือ สามร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ t ก็หนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องหารสองนะครับ เพราะว่า เอ่อ ไปกลับด้วยนะครับ รวมกันเป็นสอง s s ก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรครับ